องค์ความรู้ KM โครงการตลาดนัดความรู้ประตูนาคาสู่เลาค่าเมืองบึงกาฬนำเสนอในหัวข้อ การจัดทำแผนและการประสานแผนพัฒนาพื้นที่ระดับตำบล โดยนางสาวณิชาขอดคำอาสาพัฒนาสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรเจริญ การจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ระดับตำบล เป็นกระบวนการรวบรวมข้อมูลความต้องการของชุมชน เพื่อนำมาวางแผนพัฒนาให้สอดคล้องกับศักยภาพและปัญหาในพื้นที่ พร้อมทั้งบูรณาการแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ได้ดำเนินโครงการตำบลเข้มแข็งจากความสำเร็จสู่ความยั่งยืน พื้นที่ตำบลพรเจริญ จนได้รับรางวัลชนะเลิศ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเด่นอันดับหนึ่งระดับจังหวัดเป็นเครื่องยืนยันถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อีกทั้งครัวเรือนมีอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นจากเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และผลิตภัณฑ์ชุมชนจำหน่ายได้เพิ่มขึ้น ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน จากการพัฒนาต่อยอดและขยายตลาดกระบวนการทำงานเริ่มจากศึกษาชุมชนจัดเวทีประชาคมตำบลเพื่อระดมความคิดเห็น วิเคราะห์ปัญหาและศักยภาพของพื้นที่ จากนั้นจัดทำแผนพัฒนาตำบลก่อนจะลงมือดำเนินโครงการตามแผนที่วางไว้ และสุดท้ายต้องติดตามประเมินผลและปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาอุปสรรคที่พบคือประชาชนบางส่วนยังขาดการมีส่วนร่วม เนื่องจากภาระงานหรือขาดความตระหนักและในเรื่องของข้อจำกัดด้านงบประมาณ ทำให้ไม่สามารถดำเนินงานได้ครบทุกโครงการที่วางไว้ อีกทั้งสถานการณ์เศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อความต่อเนื่องของการดำเนินงาน เช่นกลุ่มอาชีพบางกลุ่มต้องหยุดชะงัก แต่ในท้ายที่สุดการดำเนินโครงการก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี และมีคุณภาพโดยผลสำเร็จที่ได้รับนั้นได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบลให้ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาณโอกาสนี้ค่ะ